เอาครับ เป็นพนักงานที่ยังเราผู้จัดการเถอะครับอ่ะ เพิ่นใส่แก้วอยู่จะไปถอนแก้วคนเดินไหลปืดเลยเดี๋ยวนี้
เออพ่อใหญ่
โอ้
มันมันดึงรถบ่
ดึงรถครับ
โอ้แก้ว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 
ของรถได้นี่
ก็มาหาพักติดลม
หารักติดลม
เขาจ้างจักบาทครับนี่
โอ้
ไหน
เขาจ้างดึงจักบาทนี่ค่าดึง
ขวดน้อยนึง
น้อยหนึ่ง
หน่อยนึง
โอ้
โอ้ซ้ำมาเก้าละคุ้มค่าละ
พ่อใหญ่สุดยอดเนาะ โอ้
ออกมาดึงโดยเฉพาะ
ออกมาดึงโดยเฉพาะ นี่ก็มาติดลมโดยเฉพาะ
หน้าฝน
อืม
หน้าฝนก็พอได้แก้อยู่
อืม
รถพวก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
รถพวกไม่มีหูมีตาติดลมได้แก้อยู่ครับ
อืม ช่วงนี้ได้แก้คัดเนี่ยอยู่
ได้ได้ค่าเช่าอยู่
แน่นอนพ่อใหญ่
ครับ
หน้านี้เนาะ
แม่ไว้
ใส่ปุ๋ยแน่หาพักแน่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
เออ
พอได้แก้อยู่
อืม อันนี้ลูกลูกลูกน้องวะนี่ลูกน้อง ว่า
ลูกน้อง
เอาลูกน้อง
นั่นลูกน้องนี่ลูกพี่
ลูกน้องเจ้าของรถ
พ่อใหญ่ช่วงนี้รับ รับอย่างเดียวเลยเนาะ
รับรถติดลม
อย่างเดียวเลย
หนวกหูหนวกตาบอด
โอ้ พวกหูหนวกตาบอด
ครับ เข้าทางไม่ดูตาม้าตาเรือ
อืมสมน้ำเนาะ
ครับ
โอ้ยหาแดกดักเลย
อืม
เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
เออ
ไอ้คนขับก็เห็นหน้าตาดีๆนะดี ใส่ตะเกียบว่างไว้
ไปเลยครับ
งานงอกมันมาฟรีบางทีเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกพี่ไอ้เนี่ยบอกพี่ไอ้เนี่ย
ตั้งตัวนี้ได้บ่ ยิงยาวพวก
ได้แท้ได้มั้งได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วบ่เอาเอา
ได้แล้ว
เอา ไว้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 
หน่อยหน่อยเดี๋ยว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 คนคนคนตอนไหนพี่ไอ้นั่น พอกันเด้อพอพอกัน คนก่อน เดี๋ยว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 บอกบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนคนก่อน